คุณคือคนที่เป็นเจ้าของร้านขายกางเกงยีนเคยประสบอุบัติเหตุถลายไปสามสิบเมตรบนถนน และ เป็นคนที่เป็นเจ้าของเครื่องสำอางทั้งสามชิ้นนั้น จริงหรือสับขาหลอกครับ
พี่เบอร์หนึ่งเนี่ย ผมว่าไม่ได้ขายกางเกงยีนเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรพี่
กางเกงใหม่
เฮ้ย
กางเกง
เอาอะไรไหนมาพูดเนี่ย
และดูไม่มีมูลค่าแล้วมามา
เกินจริง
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 สีแป้ง ในนี้เนี่ยเบอร์สองเขาขาวสุดเลยนะคะ แล้วสีแป้งมันเป็นเฉดที่มันค่อนข้างขาวพี่เบอร์หนึ่งเปิดตลับแป้งยังเปิดไม่เป็นเลยจะเหมือนยามอง
ดูจากเครื่องสำอางใช่ไหมคะมันมีที่เขียนคิ้วด้วยและพี่เบอร์หนึ่งกับพี่เบอร์สามอะเขาไม่ได้เขียนเบอร์สอง
ดี
ยังคงยืนยันเหรอ
ก็เขามองหน้าหนูอะ
เอา
ถ้าบอกว่าเรื่องมีรถคว่ำด้วยเนี่ยอุบัติเหตุที่ถือว่าแรงพอสมควรสามสิบเมตรเนี่ยพี่คนเบอร์หนึ่งเนี่ยดูท่าทางจะผลกระทบจากจากเหตุการณ์นั้นดูน้อย
คนไหนดูมีผลกระทบวะ
สองคนนี้เหมือนมีการมีการทำศัลยกรรมตกแต่งผิวหนังมา
ใครใครใครคนไหน
คนเบอร์สองส่วนเบอร์สามนี่ยังดูบวมน้ำเกลืออยู่
โอ้โห
ไม่หายยังไม่หายเบอร์หนึ่งง่ายไป ง่ายๆเอามาเอามาเอามาเขาเรียกว่าหลอกกันง่าย
ๆแล้วเบอร์ไหนใช่
เบอร์สามผมไม่เชื่อ
เบอร์หนึ่งไม่ใช่เบอร์สามไม่เชื่อ
ผมคิดว่ายังไงถ้าไม่สองก็สามก็หนึ่ง
อ้าว อย่าว่าแต่พี่กิ๊กครับทุกท่านครับมันมีเบอร์นึงไม่มีคนเลือกนะครับ ถ้าออกมาเป็นเฮียคนนี้นี่ตายหมดเลยนะฮะจูบกันให้พอใจเลยนะ ลองนะตายหมดตายยกหลัง ถ้าใช่ตายหมด
ไม่ได้หรอก ไม่มีทางไม่มีทาง
ถ้าใช่ตายหมด ตอบ จริงครับ ไปไหนไปไหน กลัวดีนะ
อะไรวะ
ไม่ใช่ เป็นไปไม่ได้
นั่งก่อนนั่ง
ใช่เปล่า
แล้ว
อะไรอ่ะ พี่โดนทุกครั้งไม่อะไร พาพวกโดนด้วย ไม่ใช่หรอกผมว่าเอาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเหตุผลหมดทุกอย่าง ทุกอย่างมีเหตุผลแสดงให้ดูได้หมดทุกอย่างที่คุณสงสัยแสดงได้หมดคุณหมายเลขสองครับแนะนำตัวแล้วบอกว่าคุณทำอะไรครับ
ผู้หญิง
ค่ะชื่อกำนะคะทำงานที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนท์ค่ะ
อยู่อบจอบจอะไรนะ
อบจนนท์ค่ะ
อบจนนท์เหรอทำอะไรทำอะไร
หน้าที่
อ่าเป็นผู้ช่วยบุคลากรค่ะ
ผู้ช่วยบุคลากรฝ่ายบุคคล
ฝ่ายบุคคลนะฝ่ายบุคคล
ใช่ค่ะ
เป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิง
สาวหล่อ
เมื่อกี้มองน้องพลอยจริงไหมมองน้องพลอยจริงไหมซิกจริงไหม
ไม่ค่ะก็
ก็มองทั่วๆไป
ทั่วๆไป
เออไม่ได้มีอะไร
เขาไม่ได้มองเธอ
ใคร
หลงตัวเอง
หลงตัวเองหลงตัวเองนะเธอ
เขาไม่ได้มองเธอ พี่เนี่ยมองเธอ
ช่วงนี้มัวเอาเวลาเจ้าชู้เนี่ยไปเคลียร์กับกบก่อนดีกว่าไหม มันตะกายบ่อรออยู่ตอนนี้ ยังจะมีเวลาเจ้าชู้อีก
ปกติแต่งตัวเป็นผู้หญิงบ้างไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ชอบแบบนี้ชอบแบบหล่อๆ
ใช่ค่ะ
เขาชอบแบบหล่อๆครับพี่ปกติไม่แต่งหน้าครับไม่แต่งหน้า
เฮ้ยไอ้นะ
เอาล่ะแหมวิเคราะห์เป็นฉากๆมีจวบมีจวบวิเคราะห์ว่าใช้โอ้โหจริงจัง
พี่ทำอะไรพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อรายงานครับ
ชื่อก๊อฟครับ
ชื่อก๊อฟ
ครับเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างครับรับ
โอ้โหเป๊ะ ไปไหน
ไปไหน ไปไหนมานี่ก่อน
ไม่ใช่ว่า ไอ้คิงคอยจับพี่เขาไว้
ยังไงกันเนี่ย
ทำไมทีนี้ขวาทายถูกอ่ะ
เฮ้ย
ถามถามอะไรนะ
อะไร
เบอร์สามเนี่ยผมไม่คล่องเลยนะ
ทำไม
คล่องอย่างเดียว
เรื่องอะไร
กล้าใช้ลิฟต์ของเขาได้ยังไง
เคยทาลิปไหมครับ
ไม่เคยทาเลย
ไม่เคย
แล้วมันทาเนียนมากเลยอ่ะ
เป็นการแสดงครับ
การแสดงเหรอ
ก็แสดงเก่งแบบนี้ ถึงเรื่องไง
อย่าโกรธเขาอย่าโกรธเขามารู้จักเขา
สวัสดีครับ
พี่ผมรู้ว่าพี่สงสัย
อย่างน้อยผม
น้องบอยลุกมานี่
พี่ครั้ง
ลุกไปอยู่ข้างพี่เป็น
ไปไป
ไปอยู่ข้างพี่เป็นเชิญเชิญเชิญครับ
นี่
คุณนุกูล
ภ
ภาชนะการนะครับหรือคุณเล็กเชิญครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีพี่นั่งเลยพี่นั่งเลยน่าสนใจมากชีวิตพี่ครับนี่
พี่เล็กพี่เล็ก
อายุเท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบแปดปีครับ
โอ้พี่พี่เริ่มมาขายกางเกงยีน
สิบแปดปีแล้วครับ
สิบแปดปีแล้วเนาะทำมาตั้งแต่สามสิบ
ครับ
นี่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 อันนี้คือ
กางเกงยีนย่อเนี้ยน้องน้ำเคยใส่
น้ำเคยใส่เหรอ
ในละคร
ใช่ถูกต้องแล้วครับ
ของยี่ห้อของพี่เหรอ
ลูกเขยมาไฟแม่ยายมาดัน
ไม่ไม่แล้วนี่ยี่ห้อของพี่เลยเหรอ
ครับ
พี่เป็นเจ้าของยี่ห้อนี้
ครับเป็นเจ้าของแบรนด์
คือความหมายของผมคือว่าหมายความว่าพี่เท่าแก่เลยพี่ทำยีนนี่ส่งออกนอกไหมหรือว่าขายในประเทศ
ขายในเมืองไทยครับเป็นยีนคนไทย
เพื่อคนไทย
เพื่อคนไทย
ราคาไทยไหมๆราคาไทยๆไหม
แบบไทย ถูกต้องครับ
ตัวนี้เท่าไหร่
ห้าร้อยห้าสิบ
เออ
ริมแดงผ้าด้าน
ห้าร้อยห้าสิบริมแดงผ้าด้าน
โอ้โห
ริมแดงนี่หมายว่าเราดูไงพี่กางเกงริมแดง
ดูที่กางเกงครับ
ดูที่กางเกง
ครับ
กางเกงดูไงดูที่กางเกงไม่พี่
ตะเข็บ
พี่นี่แม่งคน
นั่นดิ
ริมแดงริมแดงหมายถึงตรงนี้ขอบผ้าว่างั้นเถอะ
ขอบผ้า
ไหนนี่แดงไหม
แดง
นี่ไง
ร้อยจุด
อย่างเงี้ยนี่ไงขอบผ้าแล้วดูนี่ขอบผ้าแล้ว
เอาทีละอันนะนี่คือเจ้าของมีร้านไหมมีร้านขายไหม
มีร้านประมาณยี่สิบกว่าร้าน
โอ้โห
อยู่ตาม
อยู่
เปิดตลาดนัดไหมหรือว่าตามห้างก็มีเนาะ
ห้างก็มีครับ
ยี่ห้อบิ๊กแบร์หมียักษ์
บิ๊กแบร์ถูกต้องครับ บิ๊กแบร์ยีนยีนคนไทยทางเลือกใหม่ของคนใส่ยีน
ไปเกี่ยวอะไรกับปูเข็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเขาปูเข็มผมถามนิดนึงได้ไหมพี่ไอ้ผ้ายีนนี่เราทอที่เมืองไทยหรือว่าเราต้อง import เข้ามา
ทอที่เมืองไทยครับ
ผลิตที่ไทย
มันต้องแข็งๆเงี้ย
อันนี้ผ้านี้เขาลงแป้งมา ครับ เขาเรียกว่าเขา fishing มา fishing เขาเรียก
fishing ตกปลาตกปลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทออย่างเงี้ยเหรอ
ครับทอ
ไอ้ผ้าพวกนี้มันใส่เพื่อตั้งใจให้พอเวลามันยับยับมันจะเป็นริ้วๆไง
ถูกต้องแล้วครับ
อ๋อมันเลยต้องเป็น
เพื่อให้
มันจะได้หักหักเป็นรอยหัก
อ่า
พี่อันนี้อันนี้ของพี่นี่มีเอวเท่าไหร่มีถึงเอวเท่าไหร่
ตอนนี้มีมีถึงสี่สิบแปดครับ
มีถึงสิบอันนี้ผมลองเลยนะ
ได้ไหมเฮ้ย
พี่ฮะอันนี้อันนี้สามสี่
ใส่หัวใส่ใส่หัวได้ครับ
ใส่หัวได้
ใส่หัวได้แล้วไอ้ศพแรกพี่นี่
ไม่ไม่ โอเคเมื่อกี้ดูจะถามว่าอะไร
ปูเค็มอุบัติเหตุได้มาทำปูเค็มเหรอตอนนั้น
ก็เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว
ยี่สิบห้า ปีก่อนนี่เฮ้ยพี่อายุเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบห้ายี่ยี่สิบกว่าแล้วนะ
ยี่สิบกว่าครับ
ยี่สิบกว่ายี่สิบสาม
ไปยังไง
ตอนตอนนั้นช่วยที่บ้านค้าขาย
ครับ
ขายปูเค็มขายมะนาวที่ที่ตลาดบางกะปิ
ครับ
แล้วก็เพิ่งออกรถป้ายแดงครั้งครั้งแรก
ครับรถกระบะ
รถกระบะแล้วก็ไปซื้อปูเค็มที่จังหวัดตรังเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วเส้นทางสายใต้เป็นถนน
สวน
วิ่งสวนทางกัน
อันตราย
ไม่ได้มีสีเลน
คดด้วย
ทุกวันนี้แล้วก็ออกจากจังหวัดตรังตอนหัวค่ำ
ครับพี่
แต่ด้วยความที่เป็นมือใหม่ของผมกับพ่อ
คิดว่ามันพี่ขับเหรอ
ผมเป็นตัวสำรองพ่อผมห่วงมาก
เปลี่ยน
พอรถป้ายแดงมาใช่ไม่ให้ขับเลย
รถใหม่รถใหม่
ครับ
โอเค
แล้วก็เราก็เลยเติมลมมาเยอะ
ครับ
เพราะความรู้สึกว่ามันทุกหนักต้องใส่ลมเยอะ
อัดลมหน่อย
อัดลมเยอะหน่อยเกินพิกัด
ใช่
แล้ว
แล้วก็ขับมาตอนประมาณตีสอง
ฮะ
ดึกพ่อผมก็ง่วงเต็มที่แล้วคือสุดๆแล้วอ่ะ
ครับ
ความจริงถ้าเกิดไม่ง่วงก็จะไม่ให้ขับ
ง่วงแบบนี้
นี่เราไปเรามีภาพประกอบเรามีภาพ
ห่วงรถ
ง่วงมาก
เสร็จแล้วเปลี่ยนให้ผมขับ
มากกว่านี้อีก
ผมก็
แต่ยังไม่หลับแต่ยังไม่หลับ
ผมก็ขับและในขณะที่ผมขับเนี่ยพ่อผมก็จะไม่หลับสนิทหรอกหลับหลับตื่น
หลับหลับตื่นตื่น
แล้วมันมาพอมาถึงชะอำ
หลับตื่น
ช่วงที่ผมขับรถมันสาย
สาย
สายขวาสายขวาสายขวาซ้ายขวาซ้ายใช่
พ่อแปดจับอ๋อ
ไม่ใช่ลีลาด
พ่อผมเขาคิดว่าผมขับไม่แข็ง
ครับ
ไม่รู้ว่ายางระเบิดเพราะความที่มีรถคันแรกในบ้านก็เลยไม่มีประสบการณ์
ครับ
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยจอดจอดจอดขับเองผมก็เลยเหยียบเบรกเพราะหลักหลักการของรถยางระเบิด
คือต้องค่อยๆจอด
ห้ามเบรกกันขาดเพราะการที่เบรกโดยเฉพาะล้อหน้าโดยเฉพาะล้อหน้าเกิดเราเบรก
แตกแตกหน้ามัน
รถมันจะเปลี่ยนจุดศูนย์ถ่วงอย่างรวดเร็วแล้วก็พลิกคว่ำแต่เราไม่รู้เราเป็นมือใหม่ทั้งคู่พอพ่อบอกให้เบรกผมก็เบรกเบรกปั๊บรถก็พลิกเลย
ครับ
แต่ความที่รถมันหนักมันก็เลยพลิกแค่ข้างเดียวผมก็โหนผมอะไรแบบนี้
ไฟสิบเมตรไฟแลบ
โชคดีที่ไม่รถรถสวนทางไม่มีสุดถนนใช่ไหมมันก็ต้องพลิกลงคูใช่ไหมเดชะบุญ
เป็นไงอะไรโอ้สาธุ
เดชะบุญด้วย
มีต้นไม้ต้นเท่าแขนเนี่ย
โอ้โห
มันก็เลยพลิก
ปั๊บแค่แขนไม่น่ารับได้
อยู่
ต้นเล็กต้นเล็กนะเนี่ย
อยู่เพราะว่ารถถลายไปสามสิบเมตรนี่มันหมดแรง
พี่ออกมาเป็นไงเลือดเต็มตัวอะไรไหม
ไม่มีใครเป็นอะไรเลย
เออ
ครับไม่มี
พวกเราก็เกรงว่าจะมีแผล
ไม่มีอะไร
แล้วพ่อ
เดี๋ยวพี่ไม่ไม่โดนไม่เป็นไม่มีเลือดไม่มีถลอกเลย
ไม่มีอะไรเลยครับ
อ๋อเลย
เสร็จแล้วพอออกจากรถมาพ่อผมโดยความที่ว่ายังมั่นใจว่าเกิดจากผมขับไม่แข็ง ก็โวยวายตีโพงตีพายว่าผมอ่ะขับรถยังไง
ยังโมโหอยู่
สารพัดสุดท้ายมีรปภที่โรงงานที่เรารถฟั่มอ่ะ
ครับ
เป็นรปภโรงงานเสาเข็มเขาบอกเขาตกใจนึกว่าพี่มีมีอีกมีกี่คนเนี่ยมีคนเขาตกใจนึกว่ามีมากกว่าสองไง
ครับผม
เพราะความที่พ่อผมตกใจมากเขาก็เลยคิดว่าต้องมีคนเป็นอะไรอีกคนแน่ๆที่ร้องไห้ความจริงอ่ะพ่อผมร้องไห้เพราะว่า
เสียดายปู
ถูกต้องแล้วครับ ปูเสียดายรถ
ไม่ห่วงลูก
พ่อพี่อาจจะแบบไม่เป็นไรช่วยปูก่อนพ่อโอเคไปช่วยปูก่อน
คนบ้าเลยห่วงปู
เฮ้ยคนบ้าได้ไงพ่อผม
เฮ้ยพี่
เนี่ยแกะตลับแกะตลับแบบแบบ acting แบบ acting
เฮ้ยพี่
acting
แอคหลอกดูเนี่ยหาที่เปิดอีกอะ
พี่เล็กพี่เล็ก
เอาจริงเอาจริง
ทำกันได้
พี่ผมถามจริงทำไมพี่ต้องพกเครื่องสำอางเพื่ออะไรเออแต่งหน้าทำไมวะ
ทำไมต้อง แต่งหน้า
คือผมว่ามันมันเข้มดีอ่ะผมผมชอบเล่น Facebook และชอบชอฟฟี่
อันแน่
คือพี่แต่งหน้าเพื่อ
เพื่อออก
ออก
Facebook
โซเชียลอย่างเงี้ย
แต่ว่าผมไม่ได้แต่งจัดนะพอแต่งเสร็จผมก็เอาทิชชู่เช็ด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 ออก แล้วก็
คือแก้หน้ามันอย่างเงี้ยน่ะ
หนวดบางครั้งมันก็เวลาไม่ได้ย้อมมันก็จะงอก
ครับ
แล้วก็เอา
ไอ้นี่ทาโอ้
เดี๋ยวนะพี่แท่งนี้ที่ใช้จนหมดนี่คือทาหนวด
ทาด้านด้านด้านนี้ครับมันเป็นน้ำเยอะกว่า
แกเปิดผิด แกเปิดผิด
ไปโยนของพี่เขา
แกเปิดผิดด้าน
เดี๋ยวนี้ซื้อให้ใหม่นะพี่
เฮ้ยนี่นี่เดี๋ยวก่อนนะพี่ลิปมันพี่นี่นะ
ครับ
มันไม่ใช่เป็นขาวๆนี่
ครับ
ใช่ไหม
ไม่มันก็ใสนะ
ลิปมันเปลี่ยนสีใช่ไหม
ใช่ลิปมันเปลี่ยนสี
ลิปมันเปลี่ยนสีพี่ทาแล้วเป็นสีชมพูอ่ะ
ครับนิดหน่อยครับ
เป็นกระเทยใช่ไหม
ไม่ใช่
ผมผมถามพี่พี่ทาเสร็จแล้วหัวมารับกี่โมงเนี่ย
พี่แต่งงานไหมพี่แต่งงานไหม
แต่งครับ
มีครอบครัวไหม
วันนี้เมียก็มาครับ
ไหนไหนไหนเมียพี่
เขาเป็นคนจัดให้เครื่องสำอางทั้งหมดนี้
รักสวยรักงามเนาะ
แล้วจัดกันบ่อยไหม จัดเครื่องสำอาง
โอเคเขาทำเพื่อโลกโซเชียลเขาจะได้ดูดี
โอเค
พวกคุณก็เลยหลงทางกันหมดนะครับขอบคุณพี่นุกูลภาชนะการครับขอบคุณมากครับ
ผมบอกว่าคุณภาพ
ไปนั่งกินกาแฟก่อน
ของไทยไง
ขอบคุณนะครับพี่
ผมจะบอกว่านี่ของไทยนี่ไม่ใช่
จริง
ราคาไม่แพงด้วยห้าร้อยห้าสิบ
เมื่อช่วงนี้เราปิดรายการกันเลยดีกว่า
เข้าเดือนหก เฮ้ยร้องดิคิง
แต่แดดม
แต่แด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 
นี่แค่เห็นกบก็ยังออกอาการกันขนาดนี้ แล้วถ้าต้องจูบกบจะออกอาการกันขนาดไหน ขอบอกว่าช่วงหน้าห้ามพลาดนะจ๊ะ